คุณบรรหารศิลปอาชา นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด ของประเทศไทย ชายร่างเล็กแต่หัวใจยิ่งใหญ่ สร้างผลงานไว้มากมาย จนเป็นที่รักใคร่ของชาวจังหวัดสุพรรณบุรี จนหลาย ๆ คนขนานนามให้จังหวัดนี้ว่าบรรหารบุรี คุณบรรหารเนี่ยเกิดที่สุพรรณบุรีนะครับ เป็นครอบครัวคนจีนที่บ้านทำร้านตัดเย็บเสื้อผ้า คุณบรรหารก็เรียนที่จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยแหละ แต่พอโตขึ้นเป็นหนุ่มเนี่ยก็เข้าไปเรียนที่กรุงเทพครับ แต่ว่าช่วงนั้นเกิดสงครามโลกพอดี การเรียนเลยต้องพักไว้ก่อนนะครับ คุณบรรหารเลยเปลี่ยนใจหันเหชีวิตไปทำบริษัทรับเหมาก่อสร้างกับพี่ชายครับ มีเรื่องเล่าว่าคุณบรรหารเนี่ยเคยมากราบที่หลักเมืองนะครับ แล้วก็ตั้งอธิษฐานจิตว่าขอให้ธุรกิจเนี่ยไปได้ดีประสบความสำเร็จ หากเป็นเศรษฐีร่ำรวยเนี่ยก็จะมาปรับปรุงศาลหลักเมืองรวมทั้งมาช่วยพัฒนาจังหวัดสุพรรณบุรี ผลปรากฏว่าธุรกิจก็ไปได้ดีจริงๆครับ คุณบรรหารกลายเป็นเศรษฐีที่ร่ำรวย แล้วคุณบรรหารก็รักษาสัญญาจริงๆครับ กลับมาบริจาคเงินให้กับจังหวัดสุพรรณบุรี ปรับปรุงศาลหลักเมือง แล้วก็สร้างโรงเรียนบรรหารแจ่มใสครับ พอเข้าปี สองห้าหนึ่งเก้า เนี่ยคุณบรรหารอายุ สี่สิบ กว่านะครับ คุณบรรหารก็ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสในนามพรรคชาติไทย มีเรื่องเล่าต่ออีกว่าระหว่างที่คุณบรรหารเนี่ยเดินหาเสียงนะครับ ก็ไปเจอป้าแม่ค้าคุณบรรหารก็ทักทายบอกป้าครับเลือกผมด้วยนะครับ ผมบรรหารศิลปอาชา ป้าเขาอาจจะกำลังยุ่งๆนะครับ ป้าเขาบอกว่าบรรหารไหนวะกูไม่เห็นรู้จักรู้จักแต่บรรหารแจ่มใส คุณบรรหารเขาก็ยิ้มยิ้มในใจนะครับ แล้วเขาก็เออได้ไอเดียครับ ก็ไปปรับปรุงป้ายหาเสียงจากบรรหารศิลปอาชา ก็ใส่วงเล็บเข้าไปว่าบรรหารแจ่มใส ให้คนรู้ว่าเนี่ยคือคนเดียวกัน ปรากฏว่าครั้งนั้นคุณบรรหารก็ได้รับชัยชนะครับ ได้เป็นสส ได้คะแนนมา ห้าหมื่น กว่าคะแนนนะครับ เป็นสสที่มีคะแนนเยอะมากที่สุดในประเทศไทยเลยครับ หลังจากนั้นชีวิตทางการเมืองของคุณบรรหารก็โลดแล่นครับ ลงเลือกตั้งครั้งใดก็ได้เป็นสสทุกครั้งไปนะครับ ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างๆ มีฐานเสียงที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ทำให้พรรคชาติไทยเนี่ยแข็งแกร่งนะครับ จนผลักดันให้หัวหน้าพรรคชาติไทยในเวลานั้นก็คือพลเอกชาติชายชุนหวันได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ต่อมาเนี่ยก็เกิดรัฐประหารเกิดพฤษภาธมิฬเกิดการเลือกตั้งใหม่ จนกระทั่งปี สองห้าสามแปด เนี่ยมีการเลือกตั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนั้นคุณบรรหารเป็นหัวหน้าพรรคชาติไทยแล้ว แล้วในที่สุดพรรคชาติไทยก็ได้รับชัยชนะได้คะแนนเสียงมากที่สุด คุณบรรหารได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีครับ แล้วก็มีเรื่องเล่าต่อว่าตอนที่คุณบรรหารเนี่ยเข้าไปกราบบังคมทูลกับในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ก็มีสีหน้าเคร่งเครียดครับ ในหลวงก็เลยทักทายว่ามีเรื่องอะไรหนักใจไหม คุณบรรหารก็เลยตอบไปว่าข้าพเจ้าเนี่ยไม่เคยเป็นนายกมาก่อนเลยกลัวว่าจะทำได้ไม่ดีครับ ในหลวงก็แย้มพระสรวลนะครับ แล้วก็ตอบกลับไปว่าตอนที่พระองค์ขึ้นเป็นกษัตริย์เนี่ยพระองค์ก็ไม่เคยเป็นกษัตริย์มาก่อนเหมือนกัน แล้วคุณบรรหารเนี่ยพัฒนาจังหวัดสุพรรณบุรีอย่างไร ก็ขอให้พัฒนาประเทศไทยอย่างนั้นครับ คุณบรรหารฟังแล้วก็มีกำลังใจครับ ก็เป็นนายกรัฐมนตรีแต่เป็นได้เพียงแค่หนึ่งปีเศษๆเท่านั้นเอง ก็ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ มีข้อหาว่าคอร์รัปชันอะไรเงี้ยนะครับ ในที่สุดก็ต้องยุบสภาไป แล้วตามมาด้วยการตัดสิทธิ์ทางการเมืองครับ หลังจากนั้นคุณบรรหารก็ค่อยๆเฟดตัวออกจากการเมืองนะครับ แล้วก็ผลักดันลูกสาวคุณกาญจนา แล้วก็ลูกชายคุณท็อปวราวุธให้เป็นสสต่อ แต่งานพัฒนาจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยคุณบรรหารก็ยังคงทำต่อไป จนท่านอายุ แปดสิบสาม ปี ท่านก็เสียชีวิตครับ